สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่องเสกฟู้ดค่ะ เราก็จะมาทำน้ำฝรั่งกันค่ะ ก็ทำง่ายๆกันเลยนะคะ ประโยชน์มากมายเลยทีเดียวค่ะ มีวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยในเรื่องผิวพรรณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นฝรั่งสดนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมาผ่าค่ะ เอาไส้กลางข้างในออกนะคะ คือเอาเมล็ดออกให้หมดค่ะ แล้วก็หั่นเป็นสี่ส่วนค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไส้ข้างในออกค่ะ จากนั้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ค่ะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ขนาดพอได้ปั่นได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่เครื่องปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเราก็นำฝรั่งที่เราหั่นนะคะ นำมาใส่ในโถปั่นเลยค่ะ แล้วตามด้วยน้ำที่ต้มสุกแล้วนะคะ พักให้เย็นค่ะ หนึ่งลิตรค่ะ แล้วก็มาผสมนะคะ ก็ปั่นลงไปค่ะ น้ำที่เราใช้นะคะ หนึ่งลิตรค่ะ ผสมลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ เราจะเอาแต่เฉพาะน้ำนะคะ แล้วก็ใช้พายค่ะ คน เอาแต่เฉพาะน้ำค่ะ เดี๋ยวเราขอปั่นให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีค่ะค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำมากรองอีกครั้งค่ะ เราจะได้น้ำฝรั่งที่เนียนขึ้นค่ะค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำมาเทใส่หม้อค่ะ แล้วก็นำไปต้มให้พออุ่นๆพอค่ะ แล้วก็นำมาตั้งไฟนะคะ ต้มด้วยไฟอ่อนค่ะ พอให้น้ำฝรั่งของเราอุ่น ก็ใช้ได้ค่ะ ค่ะ พอน้ำฝรั่งเราเริ่มอุ่นแล้วนะคะ เราก็จะเติมด้วยน้ำตาลทรายหรือว่าจะเป็นน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายให้หมดค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็พักให้เย็นค่ะ แล้วก็นำไปบรรจุใส่ขวดนะคะ และนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ไว้ทานเย็นๆชื่นใจกันเลยทีเดียวค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟไว้เลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำฝรั่งของเรานะคะ ก็ทำง่ายๆกันเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ